ยังคงเดินหน้าพัฒนาแล้วก็ยกระดับการรักษาในด้านโรคภัยต่างๆอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองที่ล่าสุดได้จัดงานเปิดตัวศูนย์จักษุและเลสิกพร้อมเปิดตัวนวัตกรรมใหม่นะคะการทำเลสิกแล้วก็การผ่าตัดต้อกระจกด้วยเลเซอร์เทคโนโลยีเครื่อง Femto LDVC8 นะคะมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผ่าตัดต้อกระจกโดยใช้แขนกลเลเซอร์ซึ่งคล้ายกับการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดโดยอาศัยคุณสมบัติเด่นนะคะในด้านการใช้พลังงานต่ำลดความบอบช้ำต่อกระจกตาอีกทั้งยังเพิ่มความตรงจุดนะคะเพื่อประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นโดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์พิชิตกังวลกิจนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองและรองศาสตราจารย์นายแพทย์อัมพรนะคะผู้อำนวยการศูนย์จักษุและเลสิกโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้ทางโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง ได้มีการเปิดตัวศูนย์จักษุและเลสิกอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเราได้ลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ ขึ้นมาในระดับที่สูงที่สุด ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย และก็การแก้ไขปัญหาสายตาที่ผิดปกติของผู้ป่วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราได้มีการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ในการรักษา ภาวะสายตาผิดปกติ อย่างเช่นสายตาสั้น สายตาเอียงนะครับ ด้วยเครื่องที่มีเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดที่เรียกว่า ReLEX CLEAR นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้จะทำให้ผลการรักษาพยาบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสายตาผิดปกติ ได้ดีกว่าเทคโนโลยีในสมัยก่อนมาก เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย อันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักของโรงพยาบาลเลยที่จะต้องมีการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในปัจจุบันนี้ถือได้ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีเทคโนโลยีทางการแพทย์สามารถรักษาโรคยากๆและซับซ้อนได้เป็นจำนวนมากนะครับ ในปีหน้าที่จะมีการเปิดตัวแล้วก็จะทำให้ มีศูนย์การแพทย์เฉพาะทางอันใหม่เกิดขึ้นก็คือศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราได้ให้บริการการรักษาพยาบาลศูนย์ที่มีผู้มีบุตรยากได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ในปีหน้าเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวทำประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนคนไทยที่มีปัญหาในเรื่องของผู้มีบุตรยาก ได้รู้จักและมาใช้บริการมากขึ้นครับ
ตอนจริงๆตอนนี้เครื่องเป็นเครื่องที่ใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็จริงก็ลงทุนไปสร้างศูนย์เลสิกเนี่ยประมาณ 40-50 ล้านนะครับ ผลการผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับจนจริงๆเมื่อกี้ที่มีรายการมอบ certificate ประกาศนียบัตรจากทางบริษัทซิมเมอร์สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ appreciate ชื่นชมผลการรักษาการผ่าตัดด้วย ReLEx CLEAR ของที่นี่มากนะฮะเพราะเป็น center ที่ ผล การรักษาเนี่ยค่อนข้างจะดี กว่าดีเร็วกว่าในหลาย ๆ ประเทศในแถวอาเซียนนะครับ จริง ๆ ต้องเรียนว่าจริงใช้ง่ายกว่านะครับใช้ง่ายกว่าเพราะเหมือนกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ก็ใช้ง่ายขึ้นนะฮะอันนี้เหมือนกันใช้ง่ายขึ้น ถ้าภาษาแพทย์คือ learning curve จะสั้นลง ภาวะแทรกซ้อนจะน้อยลงนะครับ เพราะว่าเลเซอร์เนี่ยมันทำให้การแยกชั้นเนี่ยมันง่ายขึ้น ReLEx เนี่ยคือการดึงชิ้นเนื้อเยื่อกระจกตาออก ถ้าเกิดเลเซอร์ที่มันยิงแล้วไม่เรียบหรือว่ายิงแล้วไม่สามารถตัดได้หมดมันจะติด พอติดเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ แต่ตัวเนี้ย ReLEx CLEAR เนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะครับ ตอนนี้แพทย์เราก็ทำไปหลายหลายท่านแล้วก็รู้สึกว่า เป็นเครื่องที่friendly กับแพทย์มากนะครับ ผลดีคนไข้ก็จะไม่ต้องอยู่ในห้องผ่าตัดนานผ่าตัดจะเร็วขึ้นนะครับ จริงแล้วเนี่ยการผ่าตัดแก้ไขสายตาไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปนะครับ สมัยก่อนอาจจะกลัวกันว่ามีภาวะแทรกซ้อนมีอะไรหลายอย่าง ปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีมันไปไกลมากนะครับ เครื่องจะช่วยจักษุแพทย์ได้มาก บวกกับจักษุแพทย์เองเนี่ยก็มีการพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมาด้วยสองอย่างมาจบกันเนี่ยการผ่าตัดแก้ไขสายตาเนี่ย ไม่อันตรายอย่างที่คิด แล้วก็พักฟื้นจะเร็วขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลสั้นมากสั้นน้อยนะครับว่าจะใช้วิธีไหนให้เหมาะสมกับดวงตาของท่าน ขอเรียนเชิญนะครับ ช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่ตรวจประเมินภาพตาฟรีจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ ถึง31ธันวาคมขอเชิญถ้าท่านใดสนใจเชิญเข้ามาที่ศูนย์เลสิก ธนบุรีบำรุงเมืองได้นะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์จักษุและเลสิก ชั้น 4 โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ 022207999 ต่อ 84220 ได้เลยนะคะ